ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมช่องผมรักการเดินทางนะครับ วันนี้ อยู่จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นเช้าที่เป็นเช้าอะไรละบ้า เป็นอากาศตอนเย็นที่มันก็สดใสเลยมั้งครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา พูดถึงเรื่องการออกทริป ของทั้งสองทริปของผมนะครับ ก็อยู่กับผมอยู่กับเข้าคันนี้นะครับเจ้า110S นะ ถ้าต้องถามนะครับว่าเว็บร้อยไหม มันก็แค่สติกเกอร์นะครับ ถ้าไม่เชื่อว่าคันนี้110S เดี๋ยวก็ผมจะมีเล่มให้ดูนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ พูดถึงเรื่อง ปัญหาที่ เจอระหว่างการออกทริปของเจ้ารถ110S คันนี้นะครับ ก็ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ผมขับไป ภูทับเบิก จากสมุทรสาครไปภูทับเบิกนะครับเป็นระยะทางประมาณ ไปกลับก็800ประมาณ 800-900 อะ900 โลแล้วนะครับ แล้วผมก็ ซ่อมไปแค่ชามคลัตช์นะ แล้วทีนี้ ปัญหาใหม่ ก็มาอีกแล้วนะครับ ก็คือคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ คลัตช์มันก็ลื่นเหมือนเดิมครับ เพราะว่าขับรถร้อนรถร้อนมันก็ลื่นนะ ส่วนเรื่องที่สองนี่ครับนี่โทษนะครับ นี่นะ เหมือน ซีลคันเกียร์เหรอ หรือว่าอะไรเนี่ยมันซึมนะ แป๊บนึงนะ กล้องซูมไหม นี่นะครับเนี่ย มันซึมนะครับ ก็ คงเป็นผลมาจากขับไกลเป็นพันโลนะ โอ้ยคอก็ยังไม่พร้อมนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ถามว่า คันนี้ขับดีไหมประหยัดน้ำมันไหมผมว่าประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะ ก็ต้องทำใจนะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันโคตรประหยัดเลย ผมขับมาจาก สมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฉะเชิงเทราใช่ไหม ผมเติมน้ำมันไปประมาณในถังอะ100 แต่นี่ผมเติมไปประมาณ40แต่ ผมได้ใช้จริงๆประมาณ 60-70 มั้ง น้ำมันนะแต่เหลือด้วยแหละตอนนี้ผมยังเหลืออยู่ในถังแล้วผมก็ยังไม่ได้เติมนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีครับรุ่นนี้ นะ ส่วนไฟสปอตไลท์ก็ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ผมขอแนะนำนะใครที่ซื้อไฟสปอตไลท์แบบเนี้ย นะครับ ในราคาที่ถูกๆอ่ะ ประมาณ40ดวงละ10ดวงละ80อ่ะ ให้ทุกคนนะครับทากาวหน่อยนะ ไอ้พวกเนี้ยถ้าเราใช้แบบชั่วคราวได้อยู่ เนี่ย แล้วก็เพราะว่ามันไม่กันนะ ดูความสว่างของมันนะครับ ผมกดซ่อนสวิตช์ไปนะ โอ้ยนี่ตอนเย็นๆนะครับเนี่ย ก็ถือว่าดีครับ แต่ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิป
ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดทางเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีกล้องติดหมวกกันน็อกนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ทำคลิปเต้นหรือคลิปลั่นๆต่อเพราะว่า วงแตกครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ